สวัสดีนักศึกษาทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับอาจารย์สุภามาศ ชานุวัจน์นะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่ สาม เป็นเรื่องของงบการเงินเปรียบเทียบนะคะอ่ะอันดับแรกเลยนะคะ จะเป็นเรื่องของหลักในการทำงบการเงินเปรียบเทียบนะคะ งบการงบการเงินที่จะนำมาใช้ในการวิเคราะห์ หรือใช้ในการเปรียบเทียบตัวนั้นนะคะ จะต้องถูกต้องตามหลักบัญชีที่ยอมรับโดยทั่วกัน ตัวนี้นะคะจะใช้ให้เป็นประโยชน์มากที่สุดในการวิเคราะห์หาตัวเลข หรือนำไปเปรียบเทียบกันปีต่อปี หรือเป็นธุรกิจประเภทเดียวกันก็ได้นะคะ แต่เรานะคะจะต้องนำตัวนี้ไปเปรียบเทียบกับปีก่อนๆย้อนหลังไม่น้อยกว่า สาม ปี นั่นก็คือการทำงบการเงินเปรียบเทียบนะคะ วิธีการแสดงการเงินเปรียบเทียบนะคะ งบการเงินเปรียบเทียบโดยทั่วไปเราจะแสดงข้อมูลดังนี้ก็คือ หนึ่ง จำนวนเงินที่ปรากฏในงบการเงินของแต่ละปี สอง จำนวนเงินที่เปลี่ยนแปลงเพิ่มขึ้นหรือลดลง สาม อัตราร้อยละของจำนวนที่เพิ่มขึ้นหรือลดลงจากปีก่อนหรือปีฐานนะคะ ตัวนี้จะเป็นวิธีการคำนวณทั้งสามวิธีของเราเลยนะคะอ่ะสามนะคะ ลักษณะของงบการเงินเปรียบเทียบนะคะ ของเราก็จะแบ่งออกเป็นสองลักษณะนะคะ จะเป็นเรื่องของการแสดงผลต่างที่เป็นจำนวนเงิน หรือว่าการแสดงผลต่างที่เป็นของตัวเลขนะคะ เรามาดูตัวอย่างที่ สามขีดหนึ่ง ตัวนี้จะเป็นเรื่องของงบการเงินเปรียบเทียบนะคะ วิธีแรกของเรา บริษัทเมืองแมนจำกัดอ่ะอันดับแรกเลยนะคะ ตัวนี้เราจะวิเคราะห์อะไรคะ งบการเงินกำไรอ่าขาดทุนนะคะ เราจะมาเปรียบเทียบของ สาม ปีก็คือ สองห้า เอ็กซ์ หนึ่ง และ สองห้า เอ็กซ์ สอง สองห้า เอ็กซ์ สาม วิธีการคำนวณเราก็จะมีอยู่สองวิธีก็คือวิธีที่หนึ่ง หายอดเพิ่มขึ้นหรือลดลงนะคะ ซึ่งหาได้จากอะไร กำไรสุทธิปี สองห้า เอ็กซ์ สอง ลบด้วย สองห้า เอ็กซ์ สาม อ่ะ อันนี้คือ สองห้าเลยคะ เอ็กซ์ สอง อันนี้คือ สองห้า เอ็กซ์ สาม นะคะ เขาบอกว่าอะไรคะ เพิ่มขึ้น หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาท อ่ะ ได้จาก สองห้า เอ็กซ์ สาม ลบกำไรสุทธิ สองห้า เอ็กซ์ สอง ก็คือ เจ็ดหมื่น ลบ ห้าหมื่นเก้าพันห้าร้อย มีเพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาท สอง การหาร้อยละของยอดที่เพิ่มขึ้นหรือลดลง อย่างเช่น กำไรสุทธิปี สองพันห้าร้อย เอ็กซ์ สอง ลบด้วย สองห้า เอ็กซ์ สาม เขาบอกว่าเพิ่มขึ้น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ หาได้จากไหน หาได้จากกำไรสุทธิที่เพิ่มขึ้น ก็คือตัวนี้ที่เราหามาจากวิธีที่หนึ่งนะคะ อ่ะ คูณด้วย หนึ่งร้อย หารด้วยกำไรสุทธิปี สองพันห้าร้อย เอ็กซ์ สอง นั่นก็คือ หนึ่งหมื่นห้าร้อย คูณด้วย หนึ่งร้อย หารด้วย ห้าหมื่นเก้าพันห้าร้อย แสดงว่ายอดนี้คือร้อยละเพิ่มขึ้นคือ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อมางบแสดงฐานะทางการเงินวิธีเดิม แต่เราแค่เปลี่ยนอะไรคะ งบการเปรียบเทียบเป็นงบแสดงฐานะทางการเงิน เมื่อกี้เป็นงบแสดงอ่ะงบกำไรขาดทุนนะคะ เขาก็จะให้ข้อมูล สาม ปีมามีสินทรัพย์ แล้วก็หนี้สินและส่วนของผู้ถือหุ้น วิธีที่หนึ่งเลยการคำนวณหายอดเพิ่มขึ้น เราก็จะอะไรคะ สองห้า เอ็กซ์ สอง ลบ สองห้า เอ็กซ์ สาม ลดลงลงมาเหลืออยู่ที่ หนึ่งแสนห้าร้อย บาท อ่ะแสดงว่าเราหาได้จากไหน นั่นก็คือ สองห้า เอ็กซ์ สาม ลบ สองห้า เอ็กซ์ สอง ก็จะเป็น แปดแสน อ่ะ ให้ดูตรงของสินทรัพย์หมุนเวียนนะคะ ก็คือตัวนี้เนาะ ก็คือสองตัวนี้ แปดแสนห้าหมื่นห้าพัน ลบด้วย เก้าแสนห้าหมื่นห้าพัน ติดลบไปอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าร้อย นะคะ สอง หาร้อยละของยอดเพิ่มขึ้นก็หาเหมือนเดิมนะคะ ก็คือจำนวนที่เพิ่มขึ้นก็คือติดลบนะคะ ก็คือติดลบนะคะ ใส่วงเล็บก็ได้นะคะ หรือจะใส่เครื่องหมายติดลบข้างหน้าก็ได้ ก็คือ หนึ่งแสนห้าร้อย คูณด้วย หนึ่งร้อย หารด้วย เก้าแสนห้าหมื่นห้าพัน นะคะ แสดงว่าตัวนี้ติดลบไป สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นอัตราที่ได้จากการเปรียบเทียบนะคะอ่ะเรามาดูวิธีการวิเคราะห์และแปลความหมายของงบการเงินของเรานะคะอ่าหนึ่งเลยคือการวิเคราะห์แปลความหมายของงบการเงินอ่างบกำไรขาดทุนเปรียบเทียบนะคะ เขาจะแบ่งออกเป็นสองกลุ่มอ่ากลุ่มที่หนึ่งคือเปรียบเทียบปี สองพันห้าร้อย เอ็กซ์ หนึ่ง แล้วก็ สองพันห้าร้อย เอ็กซ์ สอง นะคะ เขาบอกว่าวิเคราะห์ได้ดังนี้หรือว่าแปลความหมายได้ดังนี้ ยอดขายเพิ่มขึ้น เจ็ด อ่ะ ยอดขายเพิ่มขึ้น เจ็ดหมื่น อ่ะ เจ็ดแสนห้าหมื่น คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบห้า เอามาจากไหน ต้องคำนวณไหม ไม่ต้องนะคะ มาจากโจทย์เราเลยนะคะ เห็นไหมก็คือตัวนี้ เนี่ย สองห้า เอ็กซ์ หนึ่ง ถึง สองห้า เอ็กซ์ สอง ให้เราเอาข้อมูลตรงนี้นะคะ เอามาใส่ในการวิเคราะห์ของเรา อ่ะ ต่อไปเป็นยอดรับคืน ถูกไหมคะ ยอดรับคืนนะคะ ยอดรับคืนสินค้าและส่วนลดจ่ายเพิ่มขึ้น ห้าหมื่น คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย ขายสุทธินะคะ จาก เจ็ดแสน นะคะ บาทเพิ่มเป็น เจ็ดสิบสี่ นะคะ ร้อยละ ร้อยละ เจ็ดสิบสี่ แล้วก็มีอะไรอีกคะ ต้นทุนขายนะคะ อยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่น เพิ่มขึ้นมาอีก เก้าสิบ มีอะไรอีก กำไรขั้นต้นนะคะ กำไรขั้นต้นของเรามีอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่น นะคะ เพิ่มคิดเป็นร้อยละ สี่สิบเอ็ด ก็คือมาจากโจทย์ทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็มี อ่า ค่าใช้จ่ายนะคะ ค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานเพิ่มขึ้นอีก เจ็ดหมื่น เนาะ คิดเป็นร้อยละ ยี่สิบเอ็ด กำไรสุทธิเพิ่มขึ้น เท่าไหร่คะ หกหมื่น บาท คิดเป็นร้อยละ สามร้อย กำไรสุทธิเพิ่มขึ้นเป็น สี่หมื่นห้าพัน เพิ่ม อ่า คิดเป็นร้อยละ สามสิบสอง อ่า สามร้อยยี่สิบห้า นะคะ ไอ้ตัวนี้คือเราเอามาจากโจทย์ทั้งหมดเลยนะคะ ในการวิเคราะห์ ต่อไปกลุ่มที่สาม เป็นเรื่องของการ อ่า กลุ่มที่สอง อันนี้น่าจะใส่มาผิดนะคะ เปรียบเป็นกลุ่มที่สอง เปรียบเทียบจากปี สองพันห้าร้อย เอ็กซ์ สอง นะคะ กับ สองห้า เอ็กซ์ สาม นะคะ ถ้าในหนังสือเขาก็จะแยกออกมาให้อยู่แล้ว แปลความหมายได้ดังนี้ก็คือ ไล่ตามหนังสือไปเลยนะคะ ยอดขายสินค้าคงเหลือ สองแสนห้าหมื่น คิดเป็นร้อยละสิบสี่ ซึ่งขายสุทธิก็ลดลงร้อยละสิบสี่ เช่นเดียวกันนะคะ อ่ะ ต่อมาต้นทุนขาย ลดลงไป สองแสน คิดเป็นร้อยละสิบเจ็ด แล้วก็อะไรอีกคะ กำไรขั้นต้นลดลงไป อ่า กำไรขั้นต้นของเรานะคะ สองหมื่นห้าพัน ถ้าเขาติดลบเขาก็จะลดลงนะคะ อยู่ที่ หกเปอร์เซ็นต์ เราก็จะดูตรงนี้ไปเรื่อยๆเนาะ จนถึง อ่ะ ที่เราคำนวณ ตรงนี้นะคะ ก็คือกำไรสุทธิที่เพิ่มขึ้นที่เราคิดมา คำนวณจาก อ่า ข้อที่สองที่หนึ่งเมื่อกี้นะคะ การวิเคราะห์ในรูปแบบการเปรียบเทียบจะทำให้เราเห็นชัดว่าการดำเนินงานในปีนี้ หรือปีที่ผ่านมานะคะ มีการดำเนินงานที่ล้มเหลวกว่าปีที่ผ่านมาไหม โดยเฉพาะการเปรียบเทียบในรูปแบบของร้อยละ จะทำให้ทราบว่าเพิ่มขึ้นหรือลดลงนะคะ ส่วนนะคะ ถ้าเราพิจารณาเราจะเห็นเลยได้ว่ากำไรสุทธิเรามีอยู่ เจ็ดหมื่น แต่เมื่อเปรียบเทียบกับปีฐานแล้ว สองห้า เอ็กซ์ สอง กำไรสุทธิเพิ่มขึ้นเพียง หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาท คิดเป็นร้อยละสิบแปด เท่านั้นเอง ถ้าเราพิจารณาจากตัวเลขขายสุทธิลดลงมาร้อยละสิบสี่ แล้ว เรายังสามารถทำกำไรสุทธิเพิ่มร้อยละสิบแปด ได้เหมือนกัน สามารถ บริษัทสามารถลดต้นทุนได้ จึงทำให้กำไรสุทธิเพิ่มขึ้น ตัวนี้เป็นตัวอย่างของการวิเคราะห์งบกำไรขาดทุน อ่ะ เรามาดูข้อที่สอง ตัวนี้จะเป็นเรื่องของการวิเคราะห์และแปลความหมายของงบแสดงฐานะทาง อ่า การเงินเปรียบเทียบนะคะ เหมือนกัน เอามาจากตัวอย่างที่ สามขีดสอง เพราะ สามขีดสอง เป็นเรื่องของงบแสดงฐานะทางการเงินนะคะ กลุ่มที่หนึ่ง เปรียบเทียบ เราก็ต้องไปดูของ สองพันห้าร้อย เอ็กซ์ หนึ่ง กับ สองพันห้าร้อย เอ็กซ์ สอง ในกลุ่มนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ลอกลงมาให้หมดเลยนะคะ ตั้งแต่สินทรัพย์หมุนเวียนนะคะ เขาเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ สองแสนแปดหมื่นสองพัน คิดเป็นร้อยละ สี่สิบสอง เอามาจากโจทย์ทั้งนั้นเลยนะคะ ต่อไปเป็นเรื่องของเงินลงทุนระยะยาวนะคะ ที่ดินอาคาร เครื่องตกแต่งนะคะ อะ อะไรที่มันมีเปอร์เซ็นต์ เราก็เอามาใส่ให้หมดนะคะ ต่อไปกลุ่มที่สอง ตัวนี้จะเป็นเรื่องของเปรียบเทียบงบแสดงฐานะทางการเงิน สองพันห้าร้อย เอ็กซ์ สอง กับปี สองพันห้าร้อย เอ็กซ์ สาม เขาบอกว่าแปลความหมายได้ก็คือสินทรัพย์หมุนเวียนลดลง อ่า อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น เพราะว่าติดลบ คิดเป็นร้อยละ สิบเอ็ด ของเงินลงทุนระยะยาวเพิ่มขึ้น แสดงว่า หนึ่งแสน เราคิดเป็นร้อยละยี่สิบห้า ของที่ดินและอาคาร อุปกรณ์ หนึ่งแสน คิดเป็นร้อยละ สิบเอ็ด ของหนี้สินหมุนเวียนลดลง อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นหกพัน คิดเป็นร้อยละ ยี่สิบห้า กำไรสะสมเพิ่มขึ้นเป็น สามพัน ตัวนี้เราก็จะเอามาจากโจทย์นะคะ แสดงว่าเขาบอกว่าเราเปรียบเทียบปีฐาน อ่ะ เปรียบเทียบฐานะของกิจการทั้งสองกลุ่ม เราจะเห็นได้ว่า สองห้า เอ็กซ์ หนึ่ง สองห้า เอ็กซ์ สอง ดีกว่า สองห้า เอ็กซ์ สอง ไปถึง สองห้า เอ็กซ์ สาม อ่า เพราะว่ามียอดเพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ หกแสนสามหมื่นหนึ่งพัน คิดเป็นร้อยละ สามสิบหก ในขณะที่ปี สองพันห้าร้อย เอ็กซ์ สอง กับ สองพันห้าร้อย เอ็กซ์ สาม มียอดลดลดลงอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพัน บาท คิดเป็นร้อยละห้า เห็นไหม แสดงว่าตัวนี้ อ่า ด้านหนี้สินจะเห็นได้ว่าหนี้สินหมุนเวียนลดลงร้อยละ ยี่สิบห้า นะคะ ที่เราเคยเพิ่มถึง สามร้อยยี่สิบ แสดงว่าบริษัทเขามีความคล่องเกิดขึ้นอ่ะ การเปรียบเทียบงบการเงินกับธุรกิจประเภทเดียวกัน แสดงว่าเราต้องมีการเปรียบเทียบก่อนนะคะ ในธุรกิจเดียวกันว่ามันแตกต่างกันยังไง ที่ตั้งอยู่ทำเลเดียวกัน แต่ธุรกิจที่ตั้งอยู่อีกที่หนึ่งอยู่ใกล้ตลาด ใกล้แหล่งวัตถุดิบ หาแรงงานง่าย และค่าจ้างแรงงานถูก ขนส่งวัตถุดิบถูก อีกธุรกิจหนึ่งอยู่ห่างไกลมาก แรงงานก็หายาก อัตราค่าจ้างก็สูง แสดงว่าเขามีความแตกต่างไหม ย่อมมีความแตกต่างในเรื่องของค่าใช้จ่าย ถูกไหม สอง ธุรกิจหนึ่งอาจมีโรงงานของตน อ่ะ ตนเองในการดำเนินงาน ส่วนอีกธุรกิจหนึ่งอาจจะต้องไปเช่าโรงงานของผู้อื่นมาทำงาน อ่ะ เหมือนที่นา เรามีที่ทำนาแล้วก็ทำของเราเองเราไม่ต้องเช่าถูกไหมเราไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการเช่าแต่บางคนเขาไม่มีทุ่งนาเขาก็ต้องไปจ้างหรือไปเช่าทุ่งนาเพื่อที่จะทำนาขายข้าวเอาเงินมาใช้แต่เขาต้องหักต้นทุนอะไรคะค่าเช่าออกไป อันนี้คือข้อแตกต่าง สาม วัตถุดิบที่ใช้ในการผลิตธุรกิจหนึ่งอาจจะเพาะปลูกหรือขุดหาขึ้นมาใช้ได้เองแต่บางอันนะคะ เราไม่สามารถหาวัตถุดิบขึ้นมาเองได้ นะคะแสดงว่าตัวนี้เป็นธุรกิจบางอย่างอ่ะมีไว้พอใช้หรือพอขายไปวันๆเพื่อไม่ให้เงินทุนจม ข้อที่สี่นะคะตัวนี้จะเป็นเรื่องของธุรกิจยึดนโยบายขายสินค้าเป็นเงินสดหรือส่วนใหญ่อ่าแสดงว่าตัวนี้เขาจะขายเงินสดเป็นส่วนใหญ่เลยแต่อีกธุรกิจนึงเขาจะขายเป็นเงินเชื่อทั้งระยะสั้นแล้วก็ ระยะยาวแต่อันไหนมันจะคุ้มกว่ากัน แต่ถ้าขายเป็นเงินเชื่อเราจะมีอะไรคะดอกเบี้ยเออห้าธุรกิจหนึ่งอาจจะผลิตสินค้าโดยเริ่มตั้งแต่ซื้อวัตถุดิบมาจนทำเสร็จแต่อีกธุรกิจหนึ่งเขาบอกว่าอะไรส่วนประกอบอาจจะเป็นชิ้นส่วนมาประกอบเองก็ได้นะคะ หก ธุรกิจแต่ละแห่งมีวิธีการจำหน่ายที่ไม่เหมือนกัน อันนึงอาจจะขาย สินค้าทั้งหมดให้แก่ผู้ขายส่งคนเดียวแต่อีกเจ้านึงอาจจะขายให้ผู้ขายส่งหลายๆรายก็ได้นะคะเจ็ดบางธุรกิจใช้เงินทุนของตัวเองแต่บางธุรกิจจะต้องอะไร ยืมนะคะเป็นหนี้สินนะคะมาเนาะแปดบางธุรกิจดำเนินนโยบายบำรุงการซ่อมแซมก่อนแต่บางธุรกิจเขาก็ไม่ต้องไม่ซ่อมสม่ำเสมอแต่จะทำให้อะไรคะพอสุดท้ายมาเวลาพังมีค่าซ่อมใช้จ่ายสูงถูกไหมเพราะว่ามันพังหลายอย่างแต่ถ้าเราแบบบำรุงอ่ะเหมือนรถเราเอาไปเข้าศูนย์เป็นประจำประจำเขาก็ได้เช็ครถเราก็ได้ซ่อมไปตลอดแต่วันนึงมารถเราขับไม่ได้เลยพังเลยอย่างเงี้ยเราก็ต้องจ่ายตังค่าซ่อมเยอะกว่าที่เราทำดูแลประจำนะคะ เก้านะคะตัวนี้เป็นวิธีชาอาวิธีการได้สินทรัพย์มาใช้แตกต่างกัน อ่ะเรามาดู หก งบการเงินเปรียบเทียบต่างๆนะคะตัวนี้จะเป็นวิธีการเปรียบเทียบงบการเงินนอกจากจะมีสองลักษณะและ ก็คือตามแนวนอนแนวตั้งและ เรายังมีวิธีการเปรียบ เทียบตามแนวนอนยังแบ่งออกได้สามวิธีก็คือวิธีที่หนึ่งเปรียบเทียบงบการเงินปีต่อปี นะคะตัวนี้จะเป็นเรื่องอาจจะเป็นการเปรียบเทียบให้เห็นเลยว่าปีไหนเพิ่มขึ้นหรือปีไหนปีไหนลดลงจากปีก่อนทำให้เราเห็นแนวโน้มได้ชัดเจนนะคะ อันนี้คือโจทย์นะคะ สามขีดหนึ่ง จาก สามขีดหนึ่ง แล้วเป็นวิธีการ อ่า งบการเงินปีต่อปีเนาะ อันนี้เราจะบันทึกเปรียบเทียบเฉพาะยอดที่สำคัญ เอาแค่ยอดที่สำคัญเลยก็คือ หนึ่ง ขายสุทธิเพิ่มขึ้นหรือลดลง ขายสุทธิรอของปี สองพันห้าร้อย เอ็กซ์ สอง แล้วก็ สองพันห้าร้อย เอ็กซ์ หนึ่ง เอามาดูขายสุทธิของเรา สองพันห้าร้อย เอ็กซ์ สอง กับ สองพันห้าร้อย เอ็กซ์ หนึ่ง ก็คือ เจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด กับ แปดร้อยสามสิบสาม อ่า แปดร้อยสามสิบสาม ลบ เจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด เหลือ สี่สิบสอง สอง ขายสุทธิเพิ่มขึ้นหรือลดลงให้หาเป็นเปอร์เซ็นต์ เมื่อกี้เราได้แล้วใช่ไหมคะ ขายสุทธิเพิ่มขึ้นหรือลดลงก็คือตัวนี้ แสดงว่าเพิ่มขึ้นเพราะว่าไม่ได้ติดลบ คูณ หนึ่งร้อย หารด้วย สองห้า เอ็กซ์ หนึ่ง ก็คือ เจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด เท่ากับ ห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ สอง นะคะ ตัวนี้เป็นการเปรียบเทียบงบการเงินปีต่างๆกับปีใดปีหนึ่งหรือฐานปีนะคะ การเปรียบเทียบวิธีนี้เราจะใช้เลือกปีใดปีหนึ่งเป็นฐานปี อ่า ให้ปีฐานปี ให้ปีฐานปีเป็นตัวหารหรือเท่ากับร้อยนั่นเอง ปีฐานเราควรจะเป็นธุรกิจที่มีสภาพดำเนินการปกตินะคะ แสดงว่าตัวอย่างตัวนี้เขาถือว่าปี สองพันห้าร้อย เอ็กซ์ หนึ่ง เป็นปีฐานนะคะ มาดูตัวอย่าง สามขีดสี่ ของเรา วิธีการคำนวณเหมือนเดิม ขายสุทธิเพิ่มขึ้นหรือลดลง สองห้า เอ็กซ์ สาม ลบด้วย สองห้า เอ็กซ์ หนึ่ง ก็คือ เจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด อ่ะ เก้าร้อย เก้าร้อย เก้าร้อยสามสิบห้า ลบด้วย เจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด เท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ไม่ติดลบ สอง ขายสุทธิเพิ่มขึ้นหรือลดลงเป็นเปอร์เซ็นต์ อ่ะ แสดงว่าเราหารายได้แล้ว เพิ่มขึ้นหรือลดลง เสร็จแล้วมาคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือคูณ หนึ่งร้อย หารด้วย เจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด นะคะ เท่ากับ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ส่วนวิธี สามขีดห้า นะคะ จะเป็นเรื่องของการเปรียบเทียบงบการเงินในรูปแบบ อ่า แผนภูมิแท่งนะคะ อ่ะ แผนภูมิแท่งตัวนี้นะคะ เราจะเปรียบเทียบงบการเงินโดยแสดงเป็นกราฟแผนภูมิ เราจะสามารถคำนวณ อ่า ความหมายได้ดีกว่าตัวเลข เพราะเราสามารถมองเห็นภาพได้ชัดเจน เห็นความเปลี่ยนแปลงได้ชัดเจน เพราะเราดูความสูงของกราฟ ถูกไหมคะ เราก็จะมองได้ชัดเจน อ่า อันนี้คือโจทย์เนาะ อ่ะ อันนี้คือกราฟของเรา เขาแทนตัวอะไรคะ อ่ะ สีนี้เป็น สองห้า เอ็กซ์ หนึ่ง ปีนี้เป็น สองห้า เอ็กซ์ สอง ปีนี้เป็น สองห้า เอ็กซ์ สาม นะคะ เราก็ได้ดูเลยนะคะว่า อ่ะ net income Net income นะคะ เขาก็จะมียอดให้แต่ละปีออกมา อ่า เสร็จแล้วเราก็มาทำอะไรคะ ทำผัง อืม อ่า เราก็ดูตาม ปีของเรา แล้วเราก็มาทำกราฟเราได้ อ่ะ เดี๋ยวอาจารย์ได้สั่งการบ้านใน Classroom ไว้แล้วนะคะ ให้นักศึกษาทุกท่านเข้าไปทำการบ้านด้วยนะคะ ส่งให้ทันเวลา ถ้าใครสงสัยตรงไหนให้ทักมาหาอาจารย์ได้นะคะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ